คนเสื้อแดง ขอเสียงต้อนรับพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรหน่อย
ผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม ถึงจะแก่แต่หัวใจสะอ่อนอยู่
สี่ปีข้างหน้าถ้าเขาทำไม่สำเร็จผมก็จะไม่กล้ามาที่นี่อีกเลยเพราะผมอายมาก
สิบเจ็ดปีไม่รู้ว่าได้กลับเมื่อไหร่แต่ในใจคิดอย่างเดียวว่ากูต้องกลับ
เชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะเป็นนายกที่ดีของประเทศไทย ได้ไม่แพ้คนอื่นเลยในอีกสามปีข้างหน้า คนที่มีอำนาจผู้ปกครองต้องอยู่ข้างล่าง แล้วดูแลแล้วใช้อำนาจนั้นเพื่อประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ถ้าจำไม่ได้ก็จำว่าเบอร์สองทักษิณแล้วกัน อย่าลืมนะ บอกพ่อค้ายาด้วยมาเดินขายยาแถวเนี้ย บอกทักษิณมาแล้ว
บอก ญาติมิตรให้หน่อยบอกเพื่อนร่วมงานให้หน่อยบอกคนในชุมชนให้หน่อยว่าพวกเรามีความฝันว่าพวกเรามีความมุ่งมั่นอย่างไรว่าพวกเรามีนโยบายอย่างไร ว่าพวกเราจริงจังต่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปมากเท่าไหน บอกพวกเขาให้ผมหน่อย
เกิดทอดพี่น้องคนอุดร หลายเด้อ สิบแปดปีเพิ่งจะได้ปราศัยวันนี้ครั้งแรกปราศัยที่อุดรเมืองอุดรที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดงวันนี้ รัฐบาลทำอะไร ก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า นักร้องเยอะหนวกหูหน่อยพี่น้องอย่ารำคาญนะ
มีแต่คำสัญญา ว่าถ้าเข้าไปมีอำนาจแล้วจะซื่อตรงต่ออุดมการณ์ จะนอบน้อมต่อประชาชนจะอยู่ข้างใต้ของสามเหลี่ยม และให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นเจ้านายเราอยู่ข้างบนของสามเหลี่ยมนี่คือคำสัญญาที่จะมอบให้ การเมืองท้องถิ่นต้องดีด้วยเพราะอะไรเพราะบริการหลายอย่างไม่ได้อยู่ในการดูแลของรัฐบาลไม่ได้อยู่ในการดูแลของส่วนกลาง
ผมกล้าบอกในฐานะผู้สันทัดกรณีการเมืองมานาน สังเกตรัฐบาลมานาน ทั้งล้มลุกคลุกคลานมานาน ผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม อันใครจะใครจะลงทุนอะไรมั่นใจได้ว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม ผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ครอบงำลูก เพราะว่าผมผมรักลูกแบบเกรงใจมาก เพราะนั้นต้องให้ลูกครอบงำแทน ก็มีการพูดคุยกันแบบพ่อลูกเป็นประจำ แล้วก็เขาก็ใช้งานผมบ้าง นะครับ ก็เชื่อว่า คุณอิงจะเป็นนายกที่ดี ดีไม่ดีดีเก่งกว่าผมอีก เพราะเขาเป็นอายุน้อยกว่าผม ตอนผมเป็นผมห้าสิบเอ็ด ย่างห้าสอง คุณอิงเป็นตอนสามสิบแปด สามสิบเจ็ด เต็มแล้วก็สามแปด ขึ้นรถต้นต้นก็ยังมีเรี่ยวแรงมีพลังและเขาเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็บอกพ่อค้ายาด้วย ว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม แล้วพี่น้องอุดรก็จะเลือกต่อให้อีกเทอมหนึ่ง
ผู้นำที่ท่านจะเลือกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ จะมาบริหารเงินจากภาษีของทุกท่านนี่แหละครับ ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท หนึ่งสมัย สี่ ปี สี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ คณิตศรจะเอาเงินไปทำโรงเรียน ยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดอบจ.อุดรธานี สิบสอง โรง ให้เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานระดับประเทศ เพื่อให้ลูกหลานคนอุดรเข้าถึงการศึกษาที่ดีในจังหวัดของตัวเอง เพื่อให้พวกเขาเมื่อเรียนจบต้องไปเริ่มต้นชีวิตแล้ว เริ่มต้นชีวิตด้วยความรู้ทักษะเท่าเทียมกับคนที่ได้ร่ำเรียนในโรงเรียนดีๆ ผู้สมัครของเราพี่คณิศรพูดชัด จะเอางบประมาณไปลงทุนในระบบน้ำทำให้อุดรธานีทั้งจังหวัดเป็นจังหวัดแรกที่นอกเหนือจากกรุงเทพมหานคร ที่ประชาชนเปิดน้ำก๊อกเมื่อไหร่ น้ำก็ใสสะอาดแล้วไหลแรงทั้งปี ไม่ว่าคณิศรจะแพ้หรือชนะ ฝากสนับสนุนผู้ลงสมัครสมาชิกสภาอบจ.ของเราด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึง ทุกอย่างจะนำไปสู่การเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ผมเชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าสิ่งที่คิดวาดฝันตั้งใจทำไว้จะเป็นจริง นั่นก็คือสามการเลือกตั้งได้บริหารประเทศ
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยการให้เงินคนละหมื่นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเริ่มต้น ให้ตั้งหลักก่อน แล้วพร้อมกันนั้นก็ลดหนี้แล้วก็จะพยายามเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางด้านของเอ่อโอกาส ของประชาชน คนไม่ทำมาหากินแต่สามารถมีรายได้ดีกว่าคนทำมาหากินอะ เพราะนักร้องมันมีหลายประเภทแล้วร้องรับจ้างนายมา แล้วนักร้องประเภทแบบว่า เป็นอิสระหารายได้เอาเอง มันเพราะนั้นมันก็มีความวุ่นวายทำให้บ้านเมืองโดยเฉพาะกฎหมายที่ อนุญาตให้ใครก็ได้ร้องได้ มันก็วุ่นวายไปหมด วันนี้ รัฐบาลทำอะไรก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า นักร้องเยอะหนวกหูหน่อยพี่น้องอย่ารำคาญนะ ผมบอกกับนักลงทุนต่างประเทศ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเดินแถวเข้ามาพบผมเยอะมากเลยก็เขากังวล พอมีข่าว มีข่าวแบบนั้นแบบนี้ก็กังวล ผมบอกว่าอย่าไปสนใจเลยประเทศไทยเป็นสถาบันเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเราเข้มแข็งพอ
ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นเจ้านายเราอยู่ข้างบนของสามเหลี่ยมนี่คือคำสัญญาที่จะมอบให้
ขอให้พี่น้อง เบาใจได้ว่า ผมกลับมาแล้วผมอยู่ทั้งคนผมทนเห็นพี่น้องลำบากไม่ได้
อย่าหมดหวังอย่าหมดพลังใจในการใช้ชีวิต มันไม่ง่ายและมันไม่เร็วในการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ในการสร้างอุดรธานีที่ดีกว่านี้ไม่ง่ายและไม่เร็ว แต่มันเริ่มได้แต่มันทำได้
ตำบักหุงใส่ปลาแดกบ่ เบอร์อะไร อีหลีบ่ อีหลีบ่